ตอนนี้ยกร่มกันมาก่อนเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกหนักกันแล้วลาวนะ
ค่ะ ใช่ ตั้งแต่2-3วันนี้นะเราโดนฝนกันตลอดนะ
ถูกต้อง
โดยเฉพาะกลางคืนช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะเจอฝนเลยฟ้าลั่นโครมครามโครมครามน่าจะได้ยินกันอยู่นะ
ใช่แล้ว ใช่ไหมแต่ว่านอนรับบายนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่บายเท่าไรค่ะกับชาวประมงของเรานะคะซึ่งในสงขลาค่ะชาวประมงพื้นบ้านค่ะเขาก็ต้องหยุดเรือนะคะหลังสภาพอากาศภาคใต้ในฝั่งตะวันออกลมเปลี่ยนทิศค่ะเกิดฝนตกแล้วก็คลื่นลมแรงค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศเลยนะคะสดๆช่วงไม่กี่วันนี้นะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
น้องบอกว่าเป็นบริเวณชายหาดบ้านบ่ออิฐตำบลกอแตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะฝนเนี่ยก็ได้กระหน่ำลงตกลงมาเนี่ยอย่างหนักลมเนี่ยกันโชกแรงนะคะก็เลยทำให้ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยต้องนำเรือขึ้นมาจอดบนฝั่งอย่างทุลักทุเลอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะต้องช่วยกันค่ะน้องด้าท่ามกลางสายฝนเนี่ยตกลงมาตลอดเวลาหลังศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยเขาได้รายงานสภาพอากาศในช่วงนี้แล้วก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองฝนตกนะแล้วก็ลมกระโชกแรงชาวประมงพื้นบ้านค่ะก็เลยไม่ห้ามที่ว่าอีนำเรือออกไปทำการประมงนะเพราะว่าหากว่าฟื้นออกไปเลยก็อาจจะเจอฝนตกนะคือลมแรงก็อาจจะมีการซัดเรือเนี่ยจมไปได้ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านค่ะก็จะเจอกับสภาพเช่นนี้ทุกปีในช่วงฤดูมรสุมนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็ได้มีการรายงานสภาพอากาศและว่านี่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบน
อืม ค่ะ
ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนหรือว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่
อืม
และก็มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงค่ะส่วนชาวเรือนะคะให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ค่ะ อืม
ส่วนคลื่นในทะเลตอนนี้สูงกว่า2เมตรค่ะ
โอ้โหถือว่าสูงมากๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกพี่น้องชาวประมงนะว่าให้หยุดได้ก็หยุดไปก่อนเพื่อชีวิตของตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินในการทำมาหากินนะคะถ้าหากว่ายังฝืนขับออกไปเลยเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ
ใช่อาจจะเกิดอันตรายได้โดย
ถูกต้อง
ไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินโดยเฉพาะชีวิตตัวเองด้วยนะคะ
มันแล้วค่ะ
คือลงไปอยู่ในทะเลแล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ถูกต้องขนาดช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมนะติดตามข่าวๆจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะติดตามสภาพอากาศกันก่อนอย่างที่เราบอกขนาดเราเองก็ยังได้รับผลกระทบกลางค่ำกลางคืนหรือแม้ว่าตอนที่ว่าตอนบ่ายตอนเย็นๆเนี่ยเริ่มแล้วค่ะมืดครึมหน้าเนี่ยดำมันมาเลยนะเพราะว่าตกทุกที่ทุกตอนเย็นนะกระทบกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคนเดียวขับรถก็เหมือนกันขับด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกกันด้วยถ้าหากว่าขับรถยนต์ก็อย่าลืมคาดเบลต์แล้วก็ขับแช่ๆไม่ต้องรีบร้อนไปไหนนะคะเพราะว่าถ้าขับแช่นะก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่แล้วค่ะ อืม ถูกต้องค่ะที่สำคัญค่ะถ้าไปไหนก็ให้ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเดินทางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกหนึ่ง